ลืมย้ำไปอีกนิดนึง ต้องมีคำว่าผลด้วยนะครับ ก็คือ ไม้ผลด่างอนาคตดี วันนี้คือชื่อแล้วก็หัวข้อเรื่องที่จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จเร รีแลค ทุกท่านเลย ถ้าใครที่อยู่ในบรรยากาศสดก็สามารถพูดคุยทักทายในไลฟ์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มาเห็นเป็นคลิปช่วงหลังจากนี้ก็คอมเมนต์หรือว่าติชมพูดคุยทักทายกันได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่า วันนี้คอนเทนต์ที่พี่เรอยากจะมาพูดคุยหลังจากที่อยู่ในวงการไม้ด่าง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม้ประดับนะครับ ก็น่าจะเข้าปีที่สามที่สี่ น่าจะประมาณนี้เนาะแบบไม่เป็นทางการมาก ก็เรียนรู้แล้วครับว่า ไม้ประดับ อมนอกจาก ให้ความเพลิดเพลินนะครับ ให้ความสุขในการดูแลแล้วเนี่ย มันยังต่อยอดไปถึงเรื่องการทำเป็นอาชีพหรือก็ค้าขายได้ นะครับ มันก็จะมีทั้งราคา ขึ้นราคาลง อันนั้นคือในหมวดของไม้ประดับ พอเราอยู่มาสักระยะหนึ่ง มันเริ่มเขาเรียกอะไรดี <laughs> มันเริ่มถึงทางตันใน ในความต้องการ แต่สำหรับบางท่าน ต่อยอดได้เยอะนะครับ เพราะว่าไม้ประดับเนี่ยนอกจากทำจำนวนเนาะมันยังมีการพัฒนาเรื่องการปรับปรุงสายพันธุ์ อันนั้นคือเรื่องของ ไม้ประดับไป แต่พี่เรตอนนี้กลับมาอินนะครับ กลับมา รู้สึกอินกับไม้ประเภทไม้ผล โดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินขนุน มะม่วงหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ เอ่อเป็นไม้ ผลด้วยแล้วก็ด่างด้วย แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ ทำจำนวนแล้วก็จำหน่าย เอ้ามันก็เป็นเรื่องที่ดี เออแล้วก็ ข้อดีของไม้ผลก็คือลักษณะการขยายพันธุ์นอกจากการใช้เมล็ดแล้วเนี่ยมันยังมีการตอนกิ่งทาบกิ่งหรือขยายพันธุ์วิธีอื่นด้วยนี่แหละอ่ะยกตัวอย่างเลยต้นที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นขนุนพันธุ์ทวายปีเดียว แล้วก็เท่าที่ดูราคามาเท่าที่ติดตามมา เชื่อไหมครับว่าราคากลุ่มพวกนี้ไม่เคยตกเลย ไม่ได้สูงปรี๊ดปราดแล้วก็ไม่ได้ตกต่ำเตี้ยเลี่ยดินต้นนี้ สนนราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทกิ่งเนี้ยฮะ อ่ากิ่งนี้ถ้ากิ่งใหญ่ฟอร์มดีกว่านี้ก็หลักพัน พันพันห้า แล้วลองนึกดูสิครับสมมุติว่าเรามีต้นแม่พันธุ์ หรือลักษณะแบบนี้ก็ได้อะเราเลี้ยงไว้สัก สองถึงสาม ปีนะครับแล้วก็กิ่งก้านสาขาแตกสวยงาม โอ้โห แค่ช้ำกิ่งนะฮะเอ่อโทษสิเอ่อแค่ทาบกิ่งหรือตอนกิ่งเนี่ย อืม ขายกิ่งสองกิ่งก็ได้ ราคาต้นพันธุ์ละเนาะอันนี้อันนี้คือคือคอนเซปต์ที่ที่พี่เรมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม้ผลแล้วก็เป็นไม้ด่างด้วยเนี่ยมันน่าจะไปได้ นะครับสวัสดีสิบสามคนดูครับวันนี้พี่เลเอาคอนเซปต์ของไม้ผล อ่าที่ด่างด้วย กินผลได้ด้วยแล้วก็กิ่งเอามาทาบต่อยอดได้นะครับตอนได้เนี่ย ในอนาคตถ้าใครมองแผนเรื่องเกษียณหรือว่า จะอยู่กับต้นไม้ อย่าลืมไม้ผลเป็นทางเลือกหนึ่ง แล้วตอนนี้ที่พี่เลเริ่มทยอยเก็บอะละมีขนุนละนะครับมีละมุดละนะฮะละมุดละมุดด่าง ตอนนี้ยังมองหาคือมะม่วงนะ ใหญ่โตอะไรมากมายคุณต้องมีอย่างน้อยพันพันห้าอันนี้คือสาเก เนาะอ่ะแล้ววันนี้อ่าวันนี้พี่เล ได้ไม้มาอีกต้นหนึ่งก็เป็นไม้ อืมก็เป็นไม้ผลเหมือนกันแต่แต่แต่อาจจะไม่ได้ยอดฮิตในเรื่องของการรับประทานนะครับ เพิ่งเอฟมา อ่ะ โอ้โหเนี่ยต้องขอบคุณน้อง มากๆเลยที่ ดูแพคเกจจิ้งนะฮะ ราคาไม้ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยห้าสิบแพคเกจจิ้งน่าจะปาเข้าไปเกือบสองร้อยแล้วครับ ไหนจะค่าส่งด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าวันนี้พี่เลเอฟอะไรมานะครับ เห็น cable tie สวยๆแบบนี้นะครับเสียดายถ้าจะตัด มันมีวิธีการนะครับ ไม่รู้ใครเคยทำไหม แหย่ตรงลิ้นตรงนี้นะครับแล้วก็กด อ้าว ดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะทันการครับ <laughs> เนี่ย แล้วก็เอามาใช้ได้อีกนะครับ แต่ต้องระวังด้วยนะครับตอนกด เผื่อเพื่อนๆคนไหนเอาไปทำตามนะครับ สวัสดีครับหกคนดูครับสวัสดีครับ มันอาจจะเกะกะนิดนึงครับ ติดกล้อง ระหว่างนี้พูดคุยทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวพี่เรขออนุญาตหาตะไบแป๊บหนึ่งนะครับ ปกติใช้ตะไบที่ตัดเล็บ โอเค อ่ะ มาแล้วครับ โทษทีนะครับ จริงๆ ควรจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พร้อม นี่ บางทีเห็นเส้นเล็กๆก็ไม่ค่อยเสียดาย แต่เห็นเส้นใหญ่ๆเนี่ย อื้อหือ ใช้งานต่อได้นะครับ อ่ะ ใครเข้ามาพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นองุ่นทะเลด่าง ไม่รู้เพื่อนๆคนไหนได้เก็บ หรือว่าเลี้ยงไว้บ้างไหมครับ เป็นไม้ประดับช่วงที่ เอ่อ ไม้ฟอกอากาศราคาดีๆ ราคาแรงๆนะครับ องุ่นทะเลเป็นไม้ที่ โอ้โห ช่วงนั้นก็ราคาแพงมาก ฟอร์มสวย คล้ายๆต้นไทรใบสัก ฟอร์มใบคล้ายๆกัน อือหือ อ่ะ ดูแล้วไม่ work แล้วครับ <laughs> โอเค ตัดเลยดีกว่านะครับ ตัดเลยดีกว่า อ่า คือเนื่องจากทำในขณะที่ไลฟ์นะครับ กล้องมันบังด้วย อ่า
แล้ว
เดี๋ยวมาดูครับ
แล้วยังไง ไม่ใช่ คือบอกแล้วยังไง
หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ต้นเบ้อเริ่มเลย ใบใหม่ออกกำลังสวย วิธีการทำจำนวนก็ใช้วิธีการตอนนะครับ แพ็คได้ดีมากๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่ไม่เอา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 
ผลกินได้นะครับ
นี่ ไหนอ่ะ ไอ้มิดไนท์ เล่นไปไหนแล้ว พี่เหลนพี่เหลนไม่อะเดี๋ยวเจอมิดไนท์ เฮ้ย
กระปอม
นั่นแหละ
ดูไงเป็นจิ้งเหลน
ไม่รู้ไม่ไม่เรียกไม่ถูกแต่ว่าเดี๋ยวไอ้มิดไนท์มัน
อืม มีไหนนี่คือแมวนะครับ
มันยังไม่ตาย มิดไนท์ยังไม่ตาย
แต่เขาข้ามมาใช่ไหม
ไม่เข้าไปตรงไหน
โอ้โห แพ็คดีมากครับ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับ ขนุนเช่นกัน ไม้ชอบแดด โอ้ ตำหนิตรงใบด่างไม่มีปัญหานะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ องุ่น ก็อาจจะเลี้ยงไว้สักอาทิตย์นะครับ เลี้ยงไว้ที่ร่มชายคา โดนแดดลำไรก่อน เดี๋ยวพอ ต้นแข็งแรงดีนั่นแหละครับ โดนแดดร้อน อ่า ร้อยได้ หรือถ้ากลัวใบไหม้ก็ เลี้ยงใต้สแลนดีกว่า เพื่อความชัวร์ อ่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เอา ไม้ช่วง ระยะหลังๆที่ เอฟมา ก็จะเป็นไม้กลุ่มนี้เนาะ เรื่องไม้ใบไม้ประดับก็ช่วงนี้ก็จะเบาๆ เพราะว่าของเก่าที่มีอยู่ก็ทำจำนวนอยู่ แล้วก็ พยายาม เลี้ยงให้สวย นะครับ เลี้ยงให้สวย อย่างโชคเก้าชั้น ถ้าใครเลี้ยงได้สวยสีสดๆ อ่ะ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว สีโชคเก้าชั้นกำลังมา เนาะ คำว่ากำลังมาก็คือ สีสดสี เอ่อ ขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะ ถ้าพันธุ์เดิมเขาเป็น เอ่อ พันธุ์เขียวนะครับ ต่อให้หน้าหนาวกี่หนาวมันก็จะไม่สีแดงสีชมพูนะ <laughs> หน้าหนาวจะส่งผลให้ไม้ที่ ที่มีสายเลือดดีอยู่แล้วนะครับ สีสันปรากฏชัดเจนขึ้น อ่า เช่น สมมุติพ่อแม่หรือว่าสายพันธุ์สายเลือดเขาเป็นสีชมพูอย่างนี้ครับ ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝน หน้าร้อนอาจจะยัง ไม่เห็นความเป็นชมพู ความเป็น ม่วง นะครับ แต่พอหน้าหนาวป๊าบเนี่ย โชคเก้าชั้นก็จะ ปรากฏสีที่ ที่สวยงามที่เด่นขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์ สายพันธุ์อายุ ของไม้ด้วยนะครับ อ่ะเมื่อกี้พี่เรก็ตัดแต่ง ใบในส่วนที่ เสียหายนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นตัวด่าง ไม้ที่เป็นตัวด่าง พื้นด่างหรือพื้นที่เป็นสีขาว เขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ ต่อต่อแสง อ่ามันก็จะ เขาเรียกว่าช้ำน้ำนะครับ ช้ำน้ำไป อันนี้คือการยึดก้นตะกร้านะครับ ในการจัดส่ง อ่าเรียบร้อย นี่ฮะ แพ็คแบบมืออาชีพจริงๆ เพื่อนๆท่านใดที่มีต้น สาเกด่างนะครับแล้ว ต้องการจำหน่ายก็ทัก ทักมาได้นะครับรับซื้อนะ มาตกลงราคากันดู นี่ครับกิ่งตอน รากเดินดี จากการสอบถามของน้องเจ้าของไม้ พักฟื้นไว้สัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับให้ไม้ชินกับสภาพที่บ้าน แล้วค่อย เปลี่ยนกระถางอาจจะเป็นกระถางไซส์ใหญ่ หรือ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่บ้านมีพื้นที่อย่างเงี้ยครับก็สามารถ ปลูกลงดินได้ นะครับ เป็นไม้ฟอร์ม องุ่นทะเลด่างนะครับ อ่ะใครที่เข้ามาอย่าพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม ช่วงนี้ไม้ที่ท่านเลี้ยงไว้เป็นอย่างไรบ้าง แข็งแรงดีไหม ทำจำนวนได้เยอะหรือยัง เรื่องไม้ประดับหรือไม้สวยงามนะครับ ข้อหนึ่งที่ถือว่าเป็นหลัก เป็นหลักในการ ในการเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเลยนะครับ ก็คือ ถ้าทำไม้นะครับ ถ้าทำไม้ให้ได้สวย อ่า ทำไม้ให้ได้สวย ถูกใจ ผู้ซื้อ
เจอไหมล่ะ
ยังไงก็ขายได้ครับ ยังไงก็ขายได้ย้ำเนาะ ยังไงก็ขายได้ ต่อให้ไม้อาจจะ ตกกระแสไปแล้วนะครับ ราคาอาจจะลดหลั่นลงมา แต่ว่า ถ้าทำจำนวน เอ้ย โทษ ถ้าทำ พันธุ์ออกมาได้แล้วสวย ยังไงก็ขายได้ อย่างโชคเก้าชั้นเหมือนกัน โชคเก้าชั้นเนี่ย กระแสก็ไม่ได้ตกหรอกครับ เพียงแต่ว่า คนซื้อที่เขาเริ่มมีกันเนี่ย เอ่อ ถ้า ของใหม่ไม่สวยกว่าที่มีอยู่ เขาก็ไม่ตัดสินใจซื้อครับ ดังนั้น การทำไม้ให้สวยเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า มันเป็นตัว ทำให้ผู้ซื้อตัดสินใจ ทำอะไรนะ เขาเรียกว่า ให้ไม้มันเข้าตานะฮะ <laughs> สวยเข้าตาผู้ซื้อ เขาก็จะยอมจ่ายเงิน หรือ เรามีตัวที่เขาไม่มี หรือต่อให้เขามีอยู่แล้วแต่สวยกว่าดีกว่าอย่างเงี้ย คนก็จะเลือก อ่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ โชคเก้าชั้น แดงชมพูแล้วกัน อ่ะ แดงชมพู ทุกวันนี้ อืม คนก็มีฮะ คนก็มี ถือว่า มีแล้วอยากมีอีก อ่า คือจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ บางคนมีต้นสองต้น นะครับ ต้นสองต้น แล้วก็ไปเจอไม้สวยอีก คนกลุ่มนี้ก็จะซื้อเพิ่มอีก เพราะว่า สวย แต่ละเฉดเนี่ย บางทีมันมีความเหลื่อมกัน หรือบางทีเฉดเดียวกัน แต่ไซส์ต่างกันอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เอามาพูดเสริมแทรกกับ กระแสไม้ผลที่เป็นไม้ด่าง ก็ไม่มี เอกสารอะไรอ้างอิงนะครับ อันนี้เป็น เป็นแนวคิดของ พี่เรก่อนละกันเนาะว่า ถ้ากลุ่มไม้ด่างแล้วเป็นไม้ผลด้วย ตอนนี้เนี่ย น่าจะเข้ากับ บรรยากาศเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็คือ หลากหลายนะครับ เป็นทั้งผลไม้ เป็นทั้งไม้ประดับด้วย อเนกประสงค์ไป แล้วก็ในอนาคตทำจำนวนหรือขยายพันธุ์ก็สามารถ จำหน่ายกิ่งพันธุ์ได้นะครับ กินผลได้ อ่า แกะประมาณนี้ก็ได้ครับ เพื่อไว้ระบายน้ำ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ก่อน โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าเอาแนวคิดเรื่องการ เลี้ยงไม้ด่างที่เป็นไม้ผล เพื่อ ความเพลิดเพลินแล้วก็เป็นงานอดิเรกในการปลูกต้นไม้แล้วในอนาคต ยังสามารถใช้กิ่งพันธุ์ตรงนี้นะครับ จำหน่ายได้ สองทางเลือกก็คือ คนไหนที่ชอบทานผลอ่ะก็กินผลไป หรือบางคนชอบเรื่องสีสัน ใบที่เป็นไม้ด่างอ่ะก็จะตอบโจทย์เรื่องไม้ประดับ เอาเป็นว่า two in one นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามหรือเข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็หรือเอ่อจะคอมเมนต์ย้อนหลังนะครับ ขอบคุณมากๆเลย อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ